ใส่ไปบนหัวก็สไตล์เหมือน Arai นะครับ ก็คือมีความ balance ค่อนข้างดีนะครับ จริงๆน้ำหนักมันคล้ายๆใกล้ๆกับตัวนี่ AGV K5 Jet นะ แต่ว่าอันนี้ดูใบเล็กกว่า แล้วก็ดูกลมกว่า คล้ายๆ Arai นะ แล้วก็น้ำหนัก balance ลงตรงหัวพอดี ไม่รู้สึกถึงความหนักเหวี่ยงหรืออะไร ใส่สบาย แล้วก็เว้าหูเรียบร้อยเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าตรงช่วงที่ เขารองรับมาให้ติดตั้งบลูทูธก็ดีนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อกแบรนด์น้องใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะรู้จัก Arai รู้จัก Shoei นะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์นี้เป็นแบรนด์หนึ่งที่ดังในประเทศญี่ปุ่นนะครับทางฝั่งยุโรปไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าก็คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ถ้าไปเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปร้านหมวกกันน็อกเนี่ยก็จะเห็น Arai Shoei แล้วก็จะมีแบรนด์นี้ ซึ่งแบรนด์นี้ชื่อว่า Kabuto นะครับ หรือว่า OGK Kabuto นะครับ แบรนด์นี้ก็จริงๆก็มีอายุอานามมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแบรนด์น้องใหม่อะไรครับ แค่ในบ้านเรายังไม่เคยมีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ถ้าคนเมื่อก่อนสมัยก่อนก็คือมีหิ้วมีอะไรมาคนก็ชอบกันจริงๆ กระแสในโซเชียลเนี่ยมันมีตามกลุ่มต่างๆ ก็เริ่มมีคนพูดถึงแบรนด์นี้มากขึ้น เพราะว่าทางแบรนด์เขาก็ไปทำตลาดมานิดนึงนะครับ มีลงไปลงสนามคงสนามแข่งอะไรบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปเปิดตัวที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยนักแข่งที่ใช้แบรนด์นี้ก็มีหนึ่งคนก็คือที่ดังๆเลยนะครับก็คือใน MotoGP ก็คือ Alex Espargaro นะครับ หมวกสีชมพูชมพูนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาใส่ KYT แล้วตอนนี้ก็คือ Kabuto สปอนเซอร์ใหม่เป็นสปอนเซอร์ใหม่แล้วนะครับของ Alexis Espargaro เนี่ยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการ์เนอร์ การ์เนอร์ก็เป็นนักแข่งคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็หมดสัญญาไป แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นทาง Alex Espargaro นะครับ ซึ่งทำให้เราเห็นแบรนด์นี้มากขึ้น ในท้องตลาดนะครับ แล้วก็มาทำตลาดในบ้านเราพอดีนะครับผม ซึ่งจริงๆมันเข้ามาในไทยทั้งหมดเนี่ย4รุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำรีวิวไป เราจะเริ่มจากรุ่นเริ่มต้น ซึ่งเป็นรุ่นที่ ใช้งานในชีวิตประจำวันก็คือเป็นตัว Open Face ชื่อรุ่นว่า Exceed นะครับ เป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า เมื่อกี้พูดถึง Kabuto อาจจะนึกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าให้ดูโลโก้อาจจะเคยเห็นนะครับ Kabuto นะครับเขาก็จะเน้นเลยว่าเป็น Japan นะครับคือเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผมโลโก้สวยนะ มีความแบบดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ เป็นสีแดงตัดดำนะครับ ชื่อรุ่นที่เราเอามานะครับ คือรุ่นว่า Exceed นะครับ เป็นรุ่นสไตล์แบบ Open Face ถ้าเทียบเป็นทาง Arai ก็จะเป็นทรงพวกอารมณ์แบบแรมนะครับ พวกแรม SZR VAS เงี้ยหรือว่าเป็นพวก J Cruise นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 7,900 ถึง 8,900 นะครับ ถ้าเป็นสีล้วนอยู่ 7,900 ถ้าเป็น มีลายอยู่ 8,900 ตอนนี้เราเข้ามามี2แบบเองนะครับ ก็คือเป็นดำด้านแล้วก็มีลายลายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีดำด้านก่อนละกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ถุงนะครับทำสีออกมาคล้ายๆโชเอะเลย นี่นะครับ ก็เป็นสีออกขี้ม้าขี้ม้าสว่างๆนิดนึงแล้วก็เป็นโลโก้ Kabuto เนาะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีพวก manual คู่มือต่างๆแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลยก็สไตล์แบบเรียบๆง่ายๆนะครับ manual เนี่ยก็ให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับผม ว่าช่องลมอยู่ตรงไหนอะไรชิ้นส่วนไหนทำอะไรถอดซักได้ไหมการใช้สายรัดคางแว่นเว่นอะไรเงี้ยข้อควรระวังอะไรเงี้ยมีภาษาอังกฤษให้นะครับผม ก็ถือว่าโอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหมวกกันนะครับ ตัว Kabuto เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของ safety เป็นหลักแล้วก็เรื่องของการใส่สบายนะครับเขาจะมีคอนเซปต์ของเขาเรียก core value หรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าเป็นสโลแกนของหมวกก็คือ safety with style นะครับก็คือหมวกจะดูมีสไตล์มีแฟชั่นนิดนึงแล้วก็แฟชั่นนี่ไม่ใช่ลวดลายนะครับเขาจะมีเรื่องของดีไซน์ของหมวกเนี่ยดูสวยนะครับแล้วก็เขายังคงความเป็น safety ก็คือญี่ปุ่นนะครับเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับแล้วฟังก์ชันอื่นๆก็ตามมานะครับผม เรามาดูแล้วกันอันนี้ตัว 7,900 นะครับผม ก็คือตัว Exceed ให้ดูโลโก้อันนี้เป็นสีล้วนนะครับก็โลโก้ก็เรียบๆครับดุๆนิดนึง รูปทรงก็มีความ จะบอกว่าดูคลาสสิกก็ไม่คลาสสิกจะดู modern ก็ไม่ modern ดูกลมๆนิดๆนะครับแล้วก็มีพวกสปอยเลอร์นะครับดูดุดีดูเรียบๆหรูๆดีเหมือนทางญี่ปุ่นนะ มีแว่น2ชั้น นี่แว่นค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดู detail แล้วกันนะครับเริ่มต้นจากหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุตัวนี้เป็น thermoplastic resin นะครับก็คือเป็นพลาสติกแต่ว่ามีครับเขาเรียกว่า high impact resistant นะก็ปัจจุบันเนี่ยหมวกเนี่ยเราจะดูแค่เรื่องของว่าวัสดุเป็นไฟเบอร์เป็นคาร์บอนเป็นอะไรพวกนี้มันไม่เพียงพอแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆแบรนด์ที่ราคาขึ้นหมื่นก็ยังเป็นพวกพลาสติกนะครับแต่พลาสติกจริงๆมันมีหลายเกรดนะเกรดที่แบบเหมือน high resistance เนี่ยมันก็จะมีคุณภาพสูงนะครับถ้าเป็นพวกหมวกถูกๆราคาประมาณแบบ1,000-2,000เนี่ยมันก็จะเป็นเกรดพลาสติกถูกอีกอย่างหนึ่งถึงกับหมวกไม่ถึงพันเนี่ยมันก็จะเป็นหมวกที่เป็นเกรดพวกคล้ายๆกับพลาสติกรีไซเคิลความเปราะบางมันก็จะสูงนะครับแต่ว่าพวกนี้เป็น high resistance นะครับก็คือ รับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วซึ่ง Kabuto เขาก็เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัย safety ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะคุณจะยอมเสียอะไรต่างๆเช่นลดสเปคต่างๆเพื่อให้น้ำหนักมันลดลงเลยเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าแต่คุณต้องผ่านเรื่องของ safety เป็นหลักก่อนนะครับผมอะไรอย่างนี้นะครับนะให้ดูรูปทรงอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันคล้ายๆ Arai นะแต่ว่าเป็น Arai ที่มีแว่นเพราะว่าปกติ Arai มันไม่มีแว่นนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวของตัวนี้ก็คือถูกกว่า Arai ประมาณ 2-3 เท่านะครับก็คือ 7,900 นะครับแล้วก็ถ้ามีลายก็ 8,900 นะครับ เปลือกหมวกนะครับมี2 shell นะครับผมก็คือเป็นไซส์ S ไซส์ M นะครับในมือผมไซส์ M นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,500 กรัม นะครับ 1,500 กรัมบวกลบนะครับผมแล้วก็ถ้าไซส์ L XL ก็เป็นอีกเปลือกหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาจะอิงตามหลักตัว FEM นะครับก็คือ Finite นะครับ Finite เดี๋ยวผมดูก่อน Finite Element Method นะครับเขาก็คือพยายามลดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งความ safety นะครับผมอันนี้ก็พยายามลดแล้วนะครับก็น้ำหนักก็กลางๆนะก็คือเป็นหมวก Open Face น้ำหนักแบบกลางๆถือก็มีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่าเขาบอกว่าใส่สบายแล้วก็ไม่เมื่อยคอนะครับเรื่องของดีไซน์ก็เขาบอกว่ามัน compact design เห็นไหมมันก็จะดูเหมือนหัวไม่โตมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันหมวกแบบป้องกันเหมือนคางมันไม่เหมือนพวกทรงสไตล์เหมือน city จริงๆเหมือน urban เหมือนพวกGadget เหมือนพวก AGV Fluid หรือเป็นพวก อะไรอะ Nolan N34 ที่ผมเคยรีวิวไปเป็น Urban จริงๆพวกนั้นก็คือมันทรงมันจะเล็กแล้วก็ดูแบบไม่คลุมคางอันนี้ก็สไตล์คล้ายๆคู่แข่งของเขาก็จะมีพวก FG Jet I 30 Arai J Cruise อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสไตล์พวกนั้นไปนะครับซึ่งคุณภาพของพวกนี้ก็จะสูงกว่านะครับผมสูงกว่าทางฝั่ง HJC นะครับแต่ว่าก็อยู่ต่ำกว่า Arai นิดหนึ่งนะครับจริงๆแบรนด์มันก็อยู่ประมาณพวก Shark อะไรพวกนี้แหละผมว่านะ แต่งานสวยกว่าพวกงานดีไซน์พวกเส้นทรงเส้นสายพวกนี้สวยกว่านะครับผม ต่อมานะครับก็คือนอกจากเรื่องของ safety แล้วเขายังเน้นเรื่องของความ comfortable ก็คือความใส่สบายนะเขาเน้นว่าของหมวกเขาเนี่ยเขาจะใช้ฟองน้ำที่ใช้ moderate soft นะครับมีความนุ่มประมาณหนึ่งแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งความกระชับนะครับก็คือทำให้สวมใส่สบายเขาจะคำนึงถึงที่ว่าการใช้หมวกตัว Exceed เนี่ยก็คือมันจะต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยเหมือนคุณจอดรถคุณขับไปนู่นจอดคุณก็ต้องถอดแล้วก็ไม่ได้ขี่ยาวเหมือนพวกหมวกเต็มใบเช่นแบบขี่ข้ามจังหวัดพวกนี้ก็คือคุณจะไปทำงานคุณจะแวะซื้อของคุณก็ถอดเข้าถอดออกบ่อยเขาก็เลยบอกว่านวมมันต้องมีความนุ่มประมาณนึงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับย้วยนะครับก็คือให้ถึงความกระชับแล้วก็เรื่องของ safety แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกไม่มี pressure ไปที่แก้มมากจนเกินไปทำให้รู้สึกเหมือนเมื่อยล้านะครับเขาใช้คำว่า stress นะไม่มีความ stress ก็คือความเครียดนะครับใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับผมแล้วก็นวมตรงใต้คางเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะทำลักษณะเหมือนกับว่าเวลาคุณปลดล็อกใต้คางเนี่ย แล้วคุณถอดหมวกเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดดีๆก่อน ตรงนี้ มันจะ overlap ก็คือคุณจะสามารถยัดหัวเข้าไปผมไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าเขาออกแบบมาให้เหมือนกับว่านวมตรงนี้เวลาเราถ่างแล้วเราใส่หมวกเข้าไปมันทำให้ใส่ง่ายถอดง่ายไม่รู้สึกเหมือนมีการบีบหน้าจนเกินไปนะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัวนี้ใช้สายรัดคางแบบ Grip lock นะครับเขาใช้คำว่า ratchet bucket นะครับก็คือเป็น grip lock แบบนี้ แต่ว่า grip lock ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในตลาดเนี่ยถ้าคนมองเนี้ยก็คือ grip lock คือมีแบบเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับเขาใช้คำว่าอะไรไมโครอะไร ratchet bucket นะครับก็คือ มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ถอดง่ายนะครับ ก็คือคุณสามารถดึง แล้วมันจะหลุดเลยดึงแล้วมันเหมือนกับมัน ไหลออกมาเลยอ่ะถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยคุณดึงเสร็จคุณต้องมานั่งแบบค่อยๆจับ2มือนะอันนี้สามารถกระชากมือเดียวแล้วหลุดได้เลยนะครับ อันนี้ก็สบายแต่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะ มีความแข็งแรงสูง ต่อมานะครับ พูดถึงเรื่องนวมแล้วเนาะพูดถึงเรื่องนวมแล้วก็พูดถึงสายรัดคางแล้ว แล้วก็นวมภายในอ่ะ นวมภายใน ตรงนี้เขาออกแบบมาช่วงเนี้ย ถ้าจับไปนะ ตรงนวมนี้ใช่ปะตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบหลุม ถ้ากดไปก็คือนิ่มนะครับ ก็คือออกแบบมาสำหรับคนใส่แว่นตานั่นแหละ ก็คือสามารถ เสียบแว่นเข้าไปง่ายนะครับ แล้วก็เว้าหูบลูทูธเรียบร้อยนะครับ มีฟองน้ำนวมภายในสามารถถอดซักได้นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุผ้าแบบ Cool Max นะครับ ถ้าใครเคยเห็นก็น่าจะเป็น HJC มั้งที่ใช้ผ้าแบบ Cool Max นะครับ แล้วก็ Anti Bacteria Cool Max ก็คือมีการ manage เรื่องของ moisture ก็คือเรื่องของเหงื่อเนี่ยมันจะสามารถระบายออกไปได้ค่อนข้างเร็วทำให้แห้งไวและไม่เหม็นอับนะครับผม ต่อมานะครับ ตรงนี้ตรงสายรัดคางเนี่ยถ้าเป็นหมวกพวกสไตล์ Open Face มันจะมีตรงนี้เหล็กห่วงเนี่ยเอาไว้ห้อยกับหมวกให้ห้อยกับรถได้ อันนี้ก็ดีนะครับผม นี่ไซส์ M ตอนนี้มีแว่นกันแดด2ชั้นนะครับ นี้สามารถเปิดขึ้นผมกดแรงไป <laughs> จริงๆมันก็เหมือนแค่นี้นะครับ นี่ แว่นเนี่ยค่อนข้างใหญ่และก็เต็มตานะครับเขาบอกว่ามัน cover area ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ดูไม่ใกล้หน้าจนเกินไป เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่แล้วเดี๋ยวมานั่งอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัว shield เนี่ยถอดง่ายนะครับ ตัวกลไกที่ถอด shield มันจะเป็นปุ่มที่อยู่บน shield เลยนะครับ กดและสไลด์ออกนะครับผม อันนี้ง่าย เดี๋ยวผมลองกดให้ดู แค่นี้เองนะครับ กดตรงปุ่มบน shield เนี่ยแล้วสไลด์ออก เวลาใส่ก็ วางไว้ที่เดิมแล้วก็กดแล้วก็สไลด์เข้านะครับ อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่ามัน ไม่เหมือน shield ยี่ห้ออื่นนะ แต่ถ้าทำเป็นมันก็จะง่ายนะครับ อันนี้ห้องนี้มันมืดนิดนึงผมก็อาจจะทำยากอ่ะไม่ยากใส่ได้ละนะครับผม อ๋อไม่มีมันแค่แน่นเฉยๆนะครับ ก็คือตัวเขาบอกว่าตัว shield เนี่ยเป็น shield แบบที่ได้สิทธิบัตรอย่างหนึ่งมา คือเขาไปออกแบบมาเรื่องของการตัดลม ก็คือ shield หน้าเนี่ยมันค่อนข้าง ลึกนะครับ ลมเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วมันจะไม่ย้อนเข้าไปทำให้มีการ ป้องกันลมหวนเข้าตาแล้วก็เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีหนึ่งคือตรงนี้นะครับ shield มันตัดลมค่อนข้างดี ก็มีตรงปลายนิ้วหนึ่งที่มันเหมือนมาเหมือนคล้ายๆสปอยเลอร์เนี่ย นะครับ มาปุ๊บแล้วก็ตัดลมออกนะครับทำให้เสียงลมไม่เข้ามารบกวนภายในนะครับ แล้วก็2นะครับ เรื่องของ ขอบยางนะครับเขามีการออกแบบขอบยางตรงนี้ ขอบยางทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเขาบอกว่าทำให้ตัว shield เนี่ยตรงเนี้ยมันซีลได้แนบเนียนสนิทนะครับลมต่างๆมันจะไม่เข้ามาทำให้หมวกเนี่ยมีความเงียบนะ ทำให้หมวกมีความเงียบ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เขาภูมิใจนะครับหนึ่งคือเรื่องของ safety เรื่องของการใส่สบาย เรื่องของการใส่แว่นนะครับรองรับบลูทูธนะครับเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ดีหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้รองรับการติดตั้งแผ่นกันฝ้าแต่ว่ามันไม่ได้มีมาในกล่องนะครับเป็นแบบ Max Vision อาจจะต้องซื้อเพิ่มนะซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เขาแค่บอกว่ามันรองรับตัวแผ่นกันฝ้านะครับซึ่งต้องซื้อเพิ่ม ต่อมานะครับเรื่องของ safety นะครับถ้าเขาบอกนะครับก็คือมันจะมีเรื่องของตัว ด้านข้างตัวเนี้ยข้างๆตัวเนี้ยมันจะมีคล้ายๆกับโฟม EPS จริงๆมันก็เหมือนกับหมวกแบรนด์ดังๆพวกอะไรเนี้ยมันจะมี เหมือนตรงนี้ถ้าเป็นหมวกแบรนด์ถูกๆที่มันหลักประมาณหลักพันหรือไม่ถึงพันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเปลือกหมวกแล้วก็เป็นฟองน้ำเลยนะครับมันจะไม่มี EPS โฟมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีตัว EPS โฟมที่เป็นตัว Shock Absorbing Liner นะครับก็คือตัวเนี้ยจะป้องกันเรื่องของ safety ตรงนี้นะครับถ้ามีการกระแทกด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีเปลือกนอกมี EPS แล้วก็มีโฟมนะครับทำให้ safety มากๆตัวนี้สามารถใส่ไปออกทริปในใครเป็นแนวสกูตเตอร์ที่เป็นออกทริปก็ตัวนี้ก็คือเรื่องของ safety ดีมากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขี่รถแบบ naked เป็นรถใหญ่เลยนะอย่างพวก GSX ที่เป็นตัว naked อ่ะหรือพวก CBR เนี่ยเขาใช้หมวกแค่นี้นะเขาจะไม่ใช้เต็มใบเขาจะใช้เหมือนกับว่าเป็นสายเดินทางแต่ว่าใช้หมวกที่เป็นเหมือน เต็มใบที่มันป้องกันด้านข้างด้วยแต่ว่าไม่ได้ป้องกันตรงคางเขาจะใช้แค่นี้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือใช้เต็มใบจะดูเหมาะกว่านะครับผมซึ่งจริงๆเรื่องของ safety ตัวนี้เขาก็บอกว่าดีนะครับผมช่องลมนะครับการระบายอากาศทำได้ดีนะครับมี2ช่องลมใหญ่ๆเลยนะครับผมการ operate ก็ง่ายนะครับรู้เลยว่าอันไหนเปิดอันไหนปิดนะ ก็คือดันขึ้นเปิด นี่ดันขึ้นเปิดนะครับถ้าใส่ถุงมือก็ operate ได้ง่ายนะครับ ดันขึ้นเปิดมี2ช่องลมนะครับเอาความร้อนความชื้นต่างๆภายในหมวกเนี่ย suction เข้าไปนะครับแล้วไปออกด้านหลังนะครับ อันนี้ ถ้าเปิดด้านหลังก็จะรู้เลยว่าอันไหนเปิดไหนปิดเพราะว่าเปิดแล้วเห็นรูอันนี้เปิด อันนี้ปิดนะครับถ้าเราเปิดหน้าแต่ไม่เปิดหลังอ่ะตัวการระบายอากาศมันก็ไม่ดีนะครับอันนี้ก็คือเปิดหน้าแล้วต้องเปิดหลังด้วยจะทำให้มีการ suction ความร้อนความชื้นแล้วออกไปด้านหลังนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของทาง Kabuto นะครับ เป็นเรื่องของ Wake Stabilizer นะครับมันจะเป็นช่วงนี้ถ้าสังเกตนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นหมวกยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็จะเป็นกลมๆไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์ทีเดียว แต่ว่าอันนี้ด้านข้างจะเห็นก็คือเขามีการทำ ทรงหมวกที่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นอื่นๆด้วย มันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ด้านข้างของ Kabuto เนี่ย ก็คือเวลากระแสลมมันมาเนี่ย มันจะออกเป็นชั้น แล้วมันก็จะรีดออกไปด้านข้างเลย โดยที่มันไม่มาหมุนอยู่ด้านหลัง อันนี้เป็น Wake Stabilizer ก็คือเรื่องของลมหัวลมหมุนนะครับ ก็คือเรื่องของ Aerodynamic ตัวนี้ทำความเร็วได้สูงเลยนะครับผม106 107 สบายนะครับครับผม มีทาง Kabuto Thailand เขาไป test มาแล้วนะครับผม และด้านหลังก็มีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ความร้อนความชื้นออก แล้วก็เวลาลมมาก็คือตัดออกด้านบน ตัดออกด้านข้างออกหมดเลยนะครับ ก็คือหมวกจะมีความนิ่งนะ หมวกมีความนิ่งค่อนข้างสูง ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ เขาจะมีเรื่องนวมภายในนิดนึง อันนี้เขาออกแบบมาเขียนว่าใส่แว่นง่ายเนาะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องนวมภายในนิดนึงที่ผมอยากจะโชว์นะครับผม เขาบอกว่าเขามีการ เว้าตรงช่วง อันนี้ไว้เพื่อให้ติดตั้งบลูทูธ เหมือนเว้นพื้นที่ไว้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูดีกว่าว่าตรงไหนนะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้ครับผม เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นร่องเข้าไปข้างใน ปกติเนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโฟมเลย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูดีกว่า อันนี้มันจะเป็นร่องเข้าไปข้างในเห็นไหมครับ เหมือนเว้าให้สำหรับหนีบ บลูทูธเข้าไป ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะเป็นโฟมตันๆ เราต้องยัดเข้าไปในโฟมเพื่อหนีบบลูทูธนะครับ อันนี้มันจะเหมือนเว้นไว้เลย เพื่อให้สามารถเนี่ยเอาตัวขาหนีบของบลูทูธเนี่ยหนีบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถซ่อนสายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงช่วงหูฟังเนี่ยเขาก็จะมี ปิดไว้ อันนี้ก็คือเป็นหูฟังบลูทูธเว้านะครับ แล้วก็ detail มันค่อนข้างดีอ่ะ เห็นไหม มันปกติบางยี่ห้อมันก็เจาะไว้กลมๆ อันนี้จะเป็นเจาะกลมๆ แล้วมีติ่งคล้ายๆเหมือนแหลมๆ เพื่อปกติเวลาบลูทูธมันใส่เนี่ยมันจะ เป็นวงกลมแล้วก็มีสายออกมา ซึ่งมันต้องมีติ่งนิดนึงเพื่อให้สายมันไม่หักนะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นเขาคิดมาดีแล้วนะครับผม ด้านบนก็ค่อนข้างดี สายรัดคางก็จะมีตัว cover นะ อันนี้เห็นไหม เวลาเราใส่เสร็จเนี่ย ไอ้ตรงมันจะมีนวมตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันจะ cover พอดี สายมันก็จะไม่บาดคอ ก็เป็นอะไรที่เขาคิดมาหมดแล้วแหละ ง่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันแล้วกันแล้วก็มาดูว่าตัวนี้ใส่แล้วเป็นยังไงเหมือนอย่างที่เขาว่ากันไหมนะเดี๋ยวผมขอใส่นวมนิดนึง โอเคครับก่อนที่จะสวมใส่เดี๋ยวเราก็มาใส่โม่งกันก่อนนะครับตัวนี้โม่งลายใหม่นะครับไม่ใช่ลายใหม่สีใหม่นี่ออกมาสักพักแล้วแหละเป็นลาย indigo นะครับก็คือสีกรมท่านะครับดูเรียบหรูดูไม่ได้เบื่อเกินไปก็คือบางคนเบื่อสีดำนะอยากมันมีสองสีใส่สีดำสลับกับสี indigo นี่ก็ลองแนะนำดูนะครับผม เราก็ใส่โม่งก่อน บอกใส่นะครับโม่งเนี่ยก็ จะช่วยเรื่องของความสะอาดนะ เพราะว่านวมภายในถึงแม้ว่ามันจะ anti bacteria แล้วนะแต่เราก็ไม่อยากให้มันมีพวกขี้คงขี้ไคลเข้าไปฝังตามนวมซึ่งทำให้เราต้องซักมันนะต้องซักมันบ่อย โอเคนะครับใส่หมวกนะครับ ก็เปิดก่อน ที่เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยมันปุ๊บเราก็ลองใส่ดู ต้องแนะนำว่าให้ใส่ต้อง ถอดแว่นก่อน ใส่ง่ายนะครับเวลาตอนใส่ลงไปก็คือ พอใส่ไปแล้วจะรู้สึกว่าตรงช่วงเนี้ยมันไม่ได้แบบใส่ยากนะครับจริงๆก็ตามสไตล์หมวก Open Face ทั่วไปนะ โอ้ตรงช่วงนี้ง่ายมากเลยแว่นนะครับเหมือนแทบไม่มีอะไรบีบตรงนี้เลย ก็ถือว่าใส่แว่นง่ายมากนะครับแล้วก็ใส่รัดคางนะครับเป็นคลิปล็อก ตัวนวมที่เขาบอกเนี่ยมันก็รัดพอดีนะครับผม หมุนให้ดูก่อน ช่วงหูรู้สึกสบายมากนะครับเว้าหูมากนะครับ ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็การเปิดปิดชิลก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ลงมาลึกถึงปลายคางเลยนะครับอันนี้ก็ทำให้เรื่องของการเก็บเสียงลมเนี่ยดีนะครับแล้วก็ทำให้ลมมันไม่หวนขึ้นมาที่ตา การเปิดปิดช่องลมที่ผมบอกนะครับเปิดปิดง่ายนะครับด้านหลังก็ ดันลงเปิดดันขึ้นปิด ดันลงเนี่ยเปิดนะครับดันขึ้นก็ปิดนะครับผม ตอนที่ถือหมวกในมือเนี่ยรู้สึกว่ามีความหนักนิดหนึ่ง 1,500 กรัมแต่พอใส่ไปบนหัวก็สไตล์เหมือนอะไรนะครับก็คือมีความ balance ค่อนข้างดีนะครับจริงๆน้ำหนักมันคล้ายๆใกล้ๆกับตัวนี่ AGV K57 นะแต่ว่าอันนี้ดูใบเล็กกว่าแล้วก็ดูกลมกว่าคล้ายๆอะไรนะ แล้วก็น้ำหนัก balance ลงตรงหัวพอดีไม่รู้สึกถึงความหนักเหวี่ยงหรืออะไรใส่สบายแล้วก็เว้าหูเรียบร้อยเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าตรงช่วงที่ เขารองรับมาให้ติดตั้งบลูทูธก็ดีนะครับหลายๆอย่าง detail ดูดีแล้วก็แว่น แว่นเต็มตานะครับไม่หลอกตาแล้วก็ดูเหมือนนวลตาแล้วก็ ปิดมิดเลยนะครับถ้าเราขี่ก็คือรู้สึกมันปิดมิดเลย ดีมากนะครับ ราคา 7,900 บาทก็ผมคิดว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับแบรนด์ Kabuto เนาะ คุณภาพก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นดีนะ แบรนด์ญี่ปุ่นเขาดู detail ดูต่างๆดีงานสีดีนะครับช่องลมต่างๆดูแข็งแรงนวมภายในก็ พวกแป๊กนวมต่างๆก็ดูเรียบร้อยดีดูไม่หลวมไม่โคกเคกนะครับแล้วก็นวมก็เป็นแบบ Coolmax ด้วยนะถือว่าโอเคแล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับตะกี้ที่ผมบอกว่าตัว Lash Bucket เนี่ย Micro Lash Bucket เนี่ยก็คือดึง มันจะหลุดเลยนะครับก็คือสะดวกบางยี่ห้อเนี่ยนะดึงเสร็จต้องเอามือมาดึงออกด้วย อันนี้ดึงแล้วหลุดเลยถือว่าดีใช้งานสะดวกเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ ใส่สบายด้วย ถ้าใครอยากจะลองใช้ก็ คิดว่าโอเคนะมาลองที่ร้านได้นะครับผมคิดว่าเป็นแบรนด์ที่ดีแล้วก็ดูเรียบๆมีความเป็นเรียบหรูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเดี๋ยวผมให้ดูอีกลายหนึ่งที่เป็น 8,900 นะครับ อันนี้ชื่อลายว่า Claw Claw ที่แปลว่าก้ามปู Exceed Claw Black Red Matte นะครับที่ญี่ปุ่นเขาชอบสีด้านกัน ซึ่งด้านแบบนี้เป็นด้านแบบ flat นะครับก็คือมันจะไม่เหนียวนะครับก็คือสามารถเช็ดทำความสะอาดเป็นรอยยากนะครับพวกรอยขนมงขนแมวจะไม่มีนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นอีกลายหนึ่ง เอานี้ออกไปก่อน อันนี้ลายนี้ก็สวยนะดูแบบ คมเข้มดี ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่น เอาแว่นลองให้ดู ผมใส่ให้ดูไหมแต่ใบนี้เป็นไซส์ L นะมันก็จะดูหลวมนิดนึงกี้ผมใส่ไซส์ M ตรงไซส์ก็ดูกระชับดีแล้วก็ไม่ได้หลวมโคกเคกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวใส่ ใบนี้ให้ดูอีกใบหนึ่ง เป็นไซส์ L นะครับอาจจะดูใหญ่ไปก่อนสำหรับผมนิดนึงนะครับเพราะว่าเปลือกไซส์ L เป็นอีก shell หนึ่งนะคนละ shell กัน ก็จะดูหลวม ส่วนตัวชอบสีดำนะครับ แต่ลายนี้ก็สวยนะ แต่สำหรับคนที่แบบเหมือน เขาเรียกว่า โตหน่อย <laughs> อย่าเรียกว่ามีอายุจะบอกว่าแก่ก็ไม่ได้เพราะว่าคนที่โตหน่อยก็ชอบสีแบบล้วนๆนะใช้ทีเดียวแล้วได้ยาวแต่ถ้าแบบวัยรุ่นหน่อยก็มันก็ไม่ได้วัยรุ่นมากนะลายก็ดูภูมิฐานแล้วก็ดูแบบมีความแบบมีอะไรนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบขับรถสีดำหรือขับรถสีแดงเนี่ยผมว่าใบนี้ลายนี้ครอลก็สวยบวกอีก1,000นะครับได้ลาย กราฟิกมาสวยนะครับวันนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้ก็สามารถสั่งได้ที่ร้านได้เลยนะครับมาลองที่ร้านก็ได้นะครับทุกสาขาที่ Bkk Speed นะครับ ซึ่งราคา 7,900 กับ 8,900 เนี่ยอันนี้ 8,900 นะ อันนี้ 7,900 ถ้าใครชอบอันไหนก็ เอามาลองดูนะครับผมสามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้นะครับผมมีแว่นเขาเรียกว่าใบนี้จบผมว่าเขาเรียกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันจบเลยแล้วก็ใครอยากลองแบรนด์ใหม่ๆแล้วก็ที่มีคุณภาพดีที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันก็ขอแนะนำตัว Kabuto Exceed ใบนี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากรีวิวตัวหมวก Kabuto ใบนี้ไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีอีก2รุ่นก็คือมีตัว Kamui 3นะครับเป็นตัวเต็มใบมีแว่นแล้วก็ตัว Aero Blade นะครับเป็นตัว Racing นิดนึงนะครับแล้วก็มีตัวท็อปสุดที่Alexis Espargaro ใช้ก็คือตัว F17 ตัวนั้นเดี๋ยวจะเข้ามาช่วงปลายปลายปีเลยนะครับผมยังไงก็ฝากตัว Kabuto Exceed ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ